สวัสดีครับ ผมชื่อนายสอนสวัสดิ์ มีสวัสดิ์ ชั้นม.6/4 เลขที่ 15 นะครับ วันนี้จะมา present เรื่องการสร้างคำของผมนะครับ โดยคำที่ผมสร้างขึ้นมาก็คือคำว่า vital นะครับ มีความหมายว่ามีชีวิตชีวาสำคัญแล้วก็เกี่ยวกับชีวิตครับ โดย V ตัวแรกเนี่ยย่อมาจากคำว่า vigorous นะครับ แปลว่ากระฉับกระเฉง ซึ่งไอการมีความกระฉับกระเฉงเนี่ย จะทำให้เรามีสุขภาพที่ดี แล้วก็มีสุขภาพจิตที่ดีด้วยนะครับ ตื่นตัวตลอดเวลา ต่อไป I ก็คือ interaction แปลว่าการมีปฏิสัมพันธ์นะครับ ซึ่งการมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างเนี่ย ก็จะทำให้เรามีความสุขได้ระบายลดความเครียดนะครับ แล้วก็พัฒนาการเข้าสังคมด้วย ต่อไปนะครับ T ก็คือย่อมาจากคำว่า terminate นะครับ แปลว่ายุติ การยุติสิ่งที่ไม่ชอบ สิ่งที่ทำแล้วไม่มีความสุขเนี่ยก็จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นทำอะไรแล้วก็จะสบายใจครับ ต่อไปนะครับ A ย่อมาจากคำว่า attend นะครับ แปลว่าดูแลเอาใจใส่ การดูแลเอาใจใส่ตัวเองทุกวันเนี่ยก็จะเป็นการสำรวจว่าเราเป็นโรคอะไรเราสบายดีหรือเปล่าจะได้แก้ไขถูกนะครับ ก็เป็นการดูแลตัวเองอย่างหนึ่งนะครับ ต่อไปการหัวเราะนะครับ ต่อไป L นะครับคือ laugh แปลว่าหัวเราะนะครับ การหัวเราะเนี่ยก็จะช่วยกระตุ้นหัวใจแล้วก็สั่งสารสร้างความสุขออกมานะครับ เราจะเรียกสารว่าสารแห่งความสุขนะครับทำให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็มีสุขภาพจิตที่ดีด้วยนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ